เอเมนสวัสดีค่ะสรรเสริญพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะ <laughs> ก็ นึกถึงสมัยอยู่โรงเรียนมัธยมก็แบบว่าชอบไปแข่งขันแบบว่ากับโรงเรียนอื่นๆเหมือนกันนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวคิดว่าการออกไปแข่งข้างนอกอะค่ะมันก็เป็นการสร้างประสบการณ์แล้วก็ความมั่นใจ ทีนี้เนี่ยเอ่อเมื่อกี้ที่พี่ประสงค์นำอธิษฐานนะคะก็นึกถึงคือ รู้สึกพระเจ้าสัมผัสในใจเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเออเหมือนก่อนที่จะอธิษฐานเผื่อเต้เต้เนี่ยเหมือนพี่พูดเรื่องความเชื่อนิดนึงก็รู้สึกว่าอืมใช่พระเจ้าพูดกับเราเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เมื่อตะกี้นี้ค่ะหัวข้อสุดท้ายใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะการนมัสการใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีความสามารถอยู่ให้เอาออกมาใช้หูเหมือนพี่รู้เลยว่าวันนี้จะแบ่งปันเรื่องอะไร <laughs> ล็อกเลขมาก ค่ะงั้นสำหรับช่วงนี้นะคะก็เลือกมาแบ่งปันก็คือจากหนังสือเล่มนี้ค่ะพื้นฐานชีวิตคริสเตียนนะคะเป็นของมานาประจำวันนะคะถ้าเกิดพี่น้องอยากมีเป็นของตัวเองก็บอกนะคะเดี๋ยวจะสั่งซื้อมาเผื่อนะคะ ก็คือในแต่ละสัปดาห์นะคะก็จะเลือกเรื่องจากเล่มนี้ค่ะมาแบ่งปันนะคะก็คิดว่าเขาก็ศาสนศาสตร์ถูกต้องอยู่นะคะไม่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนนะคะทีนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วที่แบ่งปันจากเล่มนี้นะคะสัปดาห์แรกเนี่ยแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับความมั่นใจในความรอดซึ่งเราก็ได้ทบทวน โอ้ที่หยิบเล่มนี้มาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามีวัตถุประสงค์สองอย่างก็คืออยากให้เรากลับมาทบทวนแล้วก็มีหลักการที่ชัดเจนในความเชื่อนะคะบางทีเชื่อเชื่อไปสักพักหนึ่งแบบว่าเราอาจจะหลงลืมรายละเอียดบางอย่างก็ถือว่าเป็นการทบทวนให้พื้นฐานมันแน่นนะคะประการที่สองก็คือเพื่อที่พี่น้องจะไป หนุนใจประกาศคนอื่นๆนะคะโดยเฉพาะ นี่คือวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะอาทิตย์หน้าเนี่ยมันเป็นเดือนธันวาแล้วซึ่งก็เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมคะเป็นโอกาสอันดีที่ คือเป็นโอกาสที่คนเปิดใจเรื่องพระเจ้าได้ง่ายเพราะทุกคนรู้จักคำว่าคนส่วนใหญ่เนาะรู้จักคำว่าคริสต์มาสเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้หนุนใจให้คนได้รู้จักพระเยซูมากขึ้นนะคะเป็นโอกาสที่ดีที่คนได้ต้อนรับพระเยซู อ่ะการบังเกิดใหม่ใช่ไหมคะก็คือการต้อนรับพระเยซูมาเป็นผู้ไถ่บาปเป็นพระเจ้าส่วนตัวของเรานะคะเราก็ดูเรื่องนี้กันไปส่วนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราดูเรื่องอะไรนะคะ อาร์ตคะ <laughs> อ่ะกดจ้าโอเคสัปดาห์ที่แล้วเราดูเรื่องการเผชิญความข่มเหงใช่ไหมคะที่เราคุยกันว่าเอ๊ะ การข่มเหงที่เราเจอในในรุ่นของเราเนี่ยมันเอาแบบเขาเรียกอะไรเป็นกระแสสังคมใช่ไหมอาจจะเป็น อวัจนภาษาแสดงท่าทางบางอย่างใช่ไหมคะหรือว่าเป็นเสียงตามสาย <laughs> ของแถวบ้านเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ ทีนี้ก็อยากหนุนน้ำใจพี่น้องนะคะว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระเจ้าอาจจะไม่ถูกใจกับมนุษย์แต่ว่าเนื่องจากเราได้ต้อนรับพระเจ้าเข้ามาเป็นพระเจ้าส่วนตัวของเราแล้วเนี่ยผู้ที่เราควรแคร์ที่สุดคือพระเจ้าถ้าเราแคร์พระเจ้าถูกต้องพระเจ้าพระองค์ก็จะช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆให้มันเข้าลู่เข้ารอยเองนะคะก็สรรเสริญพระเจ้าค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็จะเป็นหัวข้อที่สามที่จะแบ่งปันนะคะหน้าต่อไปค่ะเริ่มต้นจากคำถามเลยค่ะ การรับใช้พระเจ้าคืออะไรนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานด้วยกันนะคะขอพระเจ้าพูดกับเราให้เราได้รับการดลใจให้เราได้รับกำลังในการที่เราจะติดตามพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะแห่งชีวิตที่เป็นคู่มือให้เราดำเนินชีวิตบนโลกนี้เพื่อเตรียมไปสู่ทางแห่งนิรันดร์ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาและความเข้าใจและถ้อยคำที่เราจะหนุนน้ำใจซึ่งกันและกันผ่านการศึกษาพระวจนะในเช้าวันนี้ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนค่ะ การรับใช้พระเจ้าคืออะไรคะสามารถตะโกนตอบได้เลยค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
กวาดโบสถ์
คะ
กวาดโบสถ์
กวาดโบสถ์กวาดโบสถ์เท่านั้นเหรอคะคือการรับใช้พระเจ้ามีมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มี ร้องเพลง
ร้องเพลง
ขับรถส่งคนมาโบสถ์
อะไรนะคะ แม่ย่าเรียกว่าอะไรนะคะ สรรเสริญพระเจ้าคือการรับใช้พระเจ้าค่ะแม่ว่าไงนะคะ ประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าโอ้โหไอเดียพรั่งพรูมากเลยค่ะมีใครอยากตอบอะไรอีกไหมคะ พอเห็น หน้าปู่ศูนย์ปั๊บเราก็ต้องนึกถึงน้ำสมุนไพรโอ้โหเราก็รักษาโรคเพื่อประกาศพระเจ้าเหมือนกันใช่ไหมคะเราทำงานเราเป็นครูบาอาจารย์เราทำเกษตรกรรมเราเรียนหนังสือเพื่อรับใช้พระเจ้าใช่ป่ะจริงๆคือ อันอันที่พี่พี่น้องตอบมาเนี่ยใช่เลยทุกๆคนอยู่ในบริบทต่างๆกันแล้วก็รับใช้พระเจ้าในบริบทของตัวเองใช่ไหมคะแต่คำว่าความหมายอ่ะโอ้มันมันดูเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมีประโยคอะไรเป็นตัวแทนไหมคะว่าเนี่ยแหละคือการรับใช้พระเจ้า อาร์ตมีคำตอบไหมคะ
ประกาศ
<laughs> ประกาศอืม
ประกาศให้คนที่มารับความรอด
โอ้ โอ้ประกาศให้ให้คนมารับความรอดอันนี้มันเป็นข้อสอบอัตนัยนะคะคำถามปลายเปิด คำถามหนึ่งบรรทัดกระดาษตอบหนึ่งหน้ากระดาษว่างเปล่า เออมันมันมันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่เนาะ คือสำหรับหนูหนูก็ไปคือมีเวลาคิดก่อนไงเพราะว่าตัวเองก็เตรียมตัวมาใช่ไหมอันนี้คือมาโยนคำถามปุ้งพี่น้องต้องตอบเลยอะไรเงี้ยอาจจะมีเวลาคิดแบบสั้นๆนะนะคะของหนูหนูคิดว่าอะไรก็ตามอ่ะที่พระเจ้าเรียกให้เราทำและมีเป้าหมายในการทำคือเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าถูกไหมคะ อ่าขับรถ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ทุกอย่างเนี่ยคือเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆอย่างที่ คนต่างๆทำรวมทั้งเราเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนมีเป้าหมายเดียวกัน ไม่มันอาจจะดูเหมือนเป็นการกระทำเดียวกันอย่างเช่น เต้เต้และเพื่อนๆอ่าโรงเรียนอื่นเขาก็ไปจัดสวนถาดเหมือนกัน แต่เป้าหมายในใจอ่ะไม่มีใครรู้บางคนอาจจะไปแข่งเพราะว่าอยากให้โรงเรียนได้ชื่อเสียงบางคนอาจจะไปแข่งเพราะอยากให้พ่อแม่ภูมิใจแต่บางคนอาจจะไปแข่งเพื่อที่จะให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติในชีวิตของเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการกระทำภายนอกมันอาจจะหน้าตาเหมือนกันค่ะแต่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยแหละที่จะเป็นการบ่งบอกว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะเป็นการรับใช้พระเจ้าหรือเปล่านะคะ เอเมนอ่าทีนี้หน้าต่อมานะคะ ก็คือจะชวนพี่น้องอ่านพระคัมภีร์นี่ค่ะยอห์นบทที่สิบสามข้อสิบสามถึงสิบสี่ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เอ่อช่วงก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงกางเขนใช่ไหมคะช่วงอาหารมื้อสุดท้ายเนี่ยจะถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์อย่างละเอียดมากเลยว่ามีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกกระทำในคืนสุดท้ายของพระเยซูนะคะ เอเมนเราอ่านด้วยกันนะคะพวกท่านเรียกเราว่าพระอาจารย์และองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านเรียกถูกแล้วเพราะเราเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ยังล้างเท้าของพวกท่านท่านก็ควรจะล้างเท้าของกันและกันด้วยเอเมนนะคะก็จากภาพประกอบเลยค่ะอันนี้เอ่อ น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอะภาพที่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดเพราะว่าสมัยนั้นเขาก็จะมีเวลาทานอาหารเย็นกันนะคะเขาก็จะนั่งล้อมโต๊ะคล้ายๆโต๊ะญี่ปุ่นเนาะเสร็จแล้วก็คือถ้าล้างเท้าก็คือประมาณนี้เออเอาอ่างไปแล้วก็จะมีการเอาผ้าเหมือนคล้ายๆผ้าขนหนูหรืออะไรเงี้ยค่ะเหน็บไว้กับเอวเพื่อที่พอล้างเสร็จแล้วก็เอาผ้าอันนี้ซับน้ำให้แห้งนะคะ อ่าหน้าต่อไปค่ะ ทีนี้เนี่ยคิดว่าพี่น้องอ่ะน่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าคำว่าล้างเท้าในทางคริสเตียนหมายถึงอะไรแต่ว่าพี่น้องคิดดูว่าถ้าเกิดว่าอะไรนะ คนเพิ่งมาโบสถ์ใหม่ๆหรือว่าคนที่แบบไม่เคยอ่านพระคัมภีร์เลยไม่รู้จักพระเจ้าเลยเนี่ย ทำไมต้องล้างเท้าอ่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เลยอยากจะมาทบทวนความเข้าใจตรงนี้ว่าอย่าลืมว่าอิสราเอลมันเป็นประเทศที่มีทะเลทรายเนาะฝุ่นมันก็เยอะเนาะจริงๆก็เหมือนบ้านเรา <laughs> กวาดทั้งวันกวาดทุกวันเลยนะคะก็มีฝุ่นเยอะเนาะไปไหนมาไหนเนี่ยเท้าก็จะสกปรกได้ง่ายดังนั้นเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมว่าในบ้านเนี่ยถ้าเขามีคนรับใช้เนาะคนรับใช้เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่เอ่อล้างเท้าแล้วก็เช็ดด้วยผ้าสะอาดก่อนที่เอ่อเจ้าของบ้านหรือว่าแขกเนี่ยจะไปนั่งที่โต๊ะอาหารนะคะแต่ พวกเรารู้ว่าเมื่ออ่านในพระคัมภีร์เนี่ยคนที่ล้างเท้าคือใครคะคนที่ทำการล้างเท้าให้คนอื่น คือพระเยซูพระเยซูนี่พระองค์ เออจริงๆพระองค์มาก็เป็นเพื่อผู้รับใช้นะเป็นผู้ปฏิบัติของโลกนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในขณะเดียวกันพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดเนาะดังนั้นเนี่ยการล้างเท้าในทางคริสเตียนเนี่ยก็เหมือนงานต่ำต้อยที่พระเยซูใช้ในการสอนเราเรื่องการถ่อมใจนะคะเอเมนก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ค่ะทีนี้ค่ะจากหนังสือเล่มนี้ค่ะคือเขาก็จะแบบว่ามีการแปล เขาเรียกอะไรอ่ะคือจริงๆมันเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษอะค่ะเขาก็จะมีแบบพวก คำกลอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามแปลทีนี้เนี่ยหนึ่งในบรรดากลอนที่อ่านอ่านมาเนี่ยอันเนี้ยชอบก็เลยเลือกที่จะแบ่งปันพี่น้องนะคะหน้าต่อไปเลยจ้ะ อ่าเรามาอ่านด้วยกันนะคะ องค์พระคริสต์เป็นแบบอย่างความถ่อมใจ ลงรับใช้ยอมกระทำงานต่ำต้อย ก้มลงล้างเท้าสาวกผู้เล็กน้อย ให้เราคอยเฝ้าดูและกระทำตาม เมื่อจะทำการใดๆจงใจถ่อม และยินยอมด้วยความรักไม่เหยียดหยาม เมื่อผู้คนจะสรรเสริญเทิดพระนาม รักนิยามคือคำพูดคู่การกระทำรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอ่อนโยนแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะคือแบบเออเมื่อเราทำสิ่งใดเนี่ยอันนี้ก็แบบรู้สึกว่าพระเจ้าแบบเตือนสติด้วยบอกว่าให้เราได้ทำด้วยใจถ่อมแล้วก็ยินยอมด้วยความรักไม่เหยียดหยามไม่เหยียดหยามการงานที่เรากระทำไม่เหยียดหยามสิ่งที่พระเจ้าใช้ให้เราทำไม่เหยียดหยามผู้ที่พระเจ้าเรียกให้เราปฏิบัติดูแลนะคะแล้วสิ่งที่เรากระทำเนี่ยก็จะถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุดนะคะ รักนิยามก็คือนิยามของความรักเนี่ยก็คือไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของคำพูดเท่านั้นแต่ต้องแสดงออกเป็นการกระทำด้วยรู้สึกว่าอืมเป็นกลอนที่ดีนะคะเอเมนค่ะสไลด์ต่อไปนะคะเป็นสไลด์สุดท้ายนะคะ ทีนี้เนี่ยแปลว่าเอ่อจากพระคัมภีร์เนี่ยนะคะสุภาษิตบทที่ยี่สิบสองข้อสี่เนี่ยบอกว่าบำเหน็จของความถ่อมตัวและความยำเกรงพระยาเวห์คือความมั่งคั่งเกียรติและชีวิต แต่วันนี้ไม่ ไม่ได้อยากให้พี่น้องโฟกัสที่ความมั่งคั่งเกียรติและชีวิตแม้เราจะได้รับตามพระสัญญานะฮาเลลูยา อยากให้เราสนใจกับเรื่องการถ่อมตัวหรือว่าสิ่งคำที่เราคุ้นคือความถ่อมใจใช่ไหมคะความถ่อมใจและการยำเกรงพระเจ้าเนี่ยแหละคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาในชีวิตของเรา อ่าเรื่องพระพรพระคุณตามพระสัญญาถ้าเราได้รับก็สรรเสริญพระเจ้านะคะก็พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อแต่สิ่งที่เราควรจะสนใจคือพระเจ้าต้องการอะไรในชีวิตเราพระเจ้าปรารถนาให้เราได้ถ่อมใจพระเจ้าปรารถนาความยำเกรงพระเจ้าแล้วก็ในพระคัมภีร์ก็บอกมากมายเลยว่าเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าเนี่ยพระเจ้ามีสิ่งใดเตรียมไว้ให้กับเราบ้างนะคะมีสติปัญญามีการช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ ให้ค่าให้ค่ากับการถ่อมใจให้ค่ากับการยำเกรงพระเจ้านะคะค่ะทีนี้ก็มีคำถามนะคะอยากให้เดี๋ยวเราจะลองคิดนะคะแล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลังเรานะคะ จากแบบอย่างพระเยซูที่พระองค์เป็นผู้ที่มาพระเจ้าสูงสุดมาลงมาปฏิบัติรับใช้โลกนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เราตั้งใจจะรับใช้คนอื่นยังไงบ้าง ที่บ้านที่โบสถ์ที่ทำงานที่โรงเรียนหรือว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะตอนตอนที่เตรียมสอนเนี่ยก็นึกถึงสมัยอยู่กรุงเทพว่าแบบว่าบางทีการแสดงออกถึงพระคุณพระเจ้าเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องถูกจำกัดอยู่ในที่บ้านที่โรงเรียนหรือที่โบสถ์หรือที่ทำงานเท่านั้น มันอาจจะเป็นที่ป้ายรถเมล์ <laughs> มันอาจจะเป็นกับคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อืมขอพระเจ้าได้ดลจิตดลใจพี่น้องให้นึกถึงบางอย่างที่พระเจ้าปรารถนาให้ท่านทำนะคะ ทีนี้สิ่งที่เพิ่งได้เมื่อกี้เลยตอนอธิษฐานที่พี่ประสงค์นำก่อนหน้านี้นะคะก็คือเรื่องความเชื่อ หลายๆครั้งอะค่ะเรากลับรู้สึกว่า เออเราไม่มั่นใจอะว่าพระเจ้าเรียกให้เราทำแบบเนี้ยพี่น้องเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เหมือนแบบ เออในใจเรารู้สึกนะแบบว่าอย่างเช่นของตัวเองเนี่ยการประกาศเนี่ย โดยเฉพาะกับคนที่รู้จักตลกไหมพี่น้องการประกาศกับคนที่รู้จักกับญาติญาติพี่น้องเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องยาก หลายๆครั้งพระเจ้าดลใจแบบว่าโอ๊ย เนี่ยคนคนนี้ควรจะได้ยินเรื่องพระเยซูคนคนนี้ควรจะได้ยินคำว่าขอบคุณพระเจ้าจากปากเรา แต่ เราไม่ได้ตอบสนองทันทีมันเหมือนมันมีความเอ๊ะอยู่ในใจแบบว่า ดีไหมอะทำดีเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลายเป็นว่าเราอะ ขาดความเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเรา อืมก็รู้สึกว่า เราต้องก้าวข้ามกำแพงตรงนี้ค่ะตัวเองก็ต้องก้าวก้าวข้ามกำแพงตัวนี้ เลิกเลิกสงสัยหรือว่าเลิกเอ๊ะกับสิ่งที่พระเจ้าดลใจให้เราทำถ้าเรารู้ว่าสิ่งนั้นมันถูกต้องตามพระคัมภีร์เอออย่างเช่นอาจจะอะไรชวนคนอธิษฐานหยิบใบปลิวให้คนชวนคนมาโบสถ์หรือว่าอะไรก็ตามที่เอ่อพระเจ้าได้ดลใจพี่น้องอะค่ะ ถ้ามันถูกตามพระคัมภีร์อย่าเอะ <laughs> คิดว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอยู่กับพี่น้องทุกท่านแล้วก็ถ้าเกิดเราได้รับการดลใจเราควรจะเชื่อฟังพระเจ้าอย่างง่ายๆอย่าเอาความจำกัดของเราหรืออย่าเอาประสบการณ์ในอดีตของเราที่เราอาจจะเคยทำแล้วมันไม่สำเร็จ มาบอกว่า พระเจ้าไม่ใช่มั้งไม่ใช่เวลานี้หรอกเอาเดี๋ยวเอาไว้วันอื่นเดี๋ยวอธิษฐานเผื่อก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอพูดถึงตรงเนี้ยนึกถึงการ์ตูนซุปเปอร์บุ๊กที่ดูกับเสลาค่ะก็ เป็นตอนหนึ่งที่มาจากในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยแหละ เอ่อก็คือหลังจากที่พระเยซูฟื้นคืนพระชนม์แล้วใช่ไหมคะสาวกก็ไปหาปลาเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็หาปลาทั้งคืนเลยใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าหาปลาทั้งคืนอ่ะไม่ได้ปลาเลยปรากฏพระเยซูมายืนอยู่ริมฝั่งใช่ไหมคะเรียกตะโกนถามแต่ตอนนั้นคนบนเรือไม่ไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูอ่ะจับปลาได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคนในเรือก็บอกจับไม่ได้เลยเสียงจากที่ฝั่ง เอ่อริมทะเลสาบกาลิลีก็บอกว่าลองหย่อนอวนไปอีกฝั่งนึงสิแต่จำไม่ได้ว่าฝั่งไหนนะคะ เออน้ำมันน้ำเดียวกันอ่ะพี่น้องลองคิดดูว่าอ้าวเดี๋ยวก่อนถ้าหย่อนข้างนี้มันจะมีผลต่างอะไรกับการหย่อนอีกข้างหนึ่งใช่ปะแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจเชื่อฟังแล้วก็หย่อนอวนอ่าพี่น้องก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมอวนปลิเรือจะล่มเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาด ชาวประมงที่มีประสบการณ์โชคโชนอย่างเปโตรและ and the gang เนี่ยนะเขายังยอมฟังพระเยซูเลยเราอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์บางอย่างทั้งสำเร็จและล้มเหลวเราก็ควรจะยอมฟังเชื่อเชื่อฟังพระเจ้าเช่นนั้น มีความเชื่อในพระเจ้าแล้วก็อย่าลืมมีความเชื่อในตัวเอง อย่างที่พระเจ้ามองว่าเราทำได้จริงไม่งั้นพระเจ้าไม่ใช้หรอกพระเจ้ารู้ว่าพี่น้องทำได้พระองค์จึงดลใจและอยากจะใช้พี่น้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติพระเจ้าเรื่องอะไรก็ตามเออ ทั้งในเรื่องที่เรามั่นใจว่าเราทำได้และเรื่องที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้เนี่ยก็ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังให้เรามีทั้งความเชื่อและความมั่นใจนะคะในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเอเมนค่ะก็เราอธิษฐานด้วยกันนะคะว่าสัปดาห์นี้เราจะรับใช้ พระเจ้าและรับใช้คนอื่นๆได้ยังไงบ้างนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ที่เราเองจะมีความเชื่อและมั่นใจมากขึ้นในการรับใช้พระองค์ขอให้เราได้สวมใจอย่างพระเยซูคริสต์ในการปฏิบัติรับใช้คนอื่นๆพระเจ้าค่ะให้เราหลุดไปจากกรอบเดิมๆที่เราอาจจะมีความไม่กล้ามีความกลัวมีความล้มเหลวหรือว่ามีอคติหรือว่ามีความเอ่อหยิ่งทะนงอะไรก็ตามที่เคยเป็นเอ่ออุปสรรคในชีวิตขอพระโลหิตพระเยซูได้ชำระล้างสิ่งเหล่านั้นออกไปทลายกำแพงนั้นออกไปขอความรักพระเยซูสวมเหนือเราเพื่อเราเองจะสำแดงพระคุณของพระเจ้าเพื่อสิ่งที่เราจะกระทำไม่ใช่เพื่อตัวเราเองแต่เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุดขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้เห็นคนมากมายได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูและขอพระเจ้าทรงช่วยเราในการเตรียมงานฉลองสำหรับคริสต์มาสนี้เพื่อที่จะถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุดให้เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อมอบถวายพระเกียรตินี้แด่พระองค์เราอธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนค่ะช่วงเวลาต่อไปเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ